สวัสดีพี่น้องป้องป่ายเบิร์ดสุขูสุคนพี่น้อง เฮากำลังสิไปกราบปู่ศรีสุทโธกับแม่ย่าศรีปทุมมาเนาะ กำลังย่างเข้ามาอากาศมื้อนี้โอเคเลยพี่น้อง อากาศบ่ร้อนบ่อบบ่อ้าวอากาศเย็นสบายมืดครึ้มคล้ายๆฝนจะตกเนาะพี่น้องเนาะ ได้มาสมใจละ เนี่ยเฮามากันห้อยวิเชียน มากันหลายคนพี่น้องเอ๋ย อากาศดีดีมื้อนี้บ่ฮ้อนบ่แดด ครั้งแรกที่ได้มาพี่น้องเอ๋ยบ่เคยมาจักเทื่อ พอย่างเข้ามาเขตนี้เย็นมากเลย พี่น้องเมื่อกี้เขาเข้ามาในแดนรอยต่อแล้ว นี่น่ะรอยต่อที่เป็นเล็กนะพี่น้องรอยต่อที่มันบ่ติดนะ เชื่อมในไหนกับบ่ติดเชื่อมในไหนกับพังพี่น้องพอย่างเข้ามาแล้วมันจะเย็นแล้วเยือกเลยอ่ะ มันแตกต่างกันนะพี่น้องนะฝั่งนั้นกับฝั่งนี้นะ พี่น้องกับสิลายหูลายตาจักหน่อยก็ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องด้วยเฮาบ่ได้มีไม้จับกล้องพี่น้อง โอ้ยใกล้จะฮอดแล้วพี่น้องข้างหน้าพูนะ เขาเจ้ามีเวลาให้เข้าพี่น้อง บังคับให้เข้า อะไรก็ออก เป็นเวลา ฮอดแล้วพี่น้องเอ๋ยฮอดแล้วฮอดจุดนี้เขาก็สิพากันไหว้จะมีคนพานำไหว้นะพี่น้องเนาะ
นะครับ ในวัดติดทานใบสีพระจิตหลักปูในรถก็ดีพี่น้องเพื่อเผื่อโชคเปิดลาภเปิดดวงเปิดมหาบารมีของพี่น้องเด้อ
ตอนนี้เราก็ไหว้เสร็จแล้วนะคะไหว้พ่อปู่แม่ย่าเสร็จเรียบร้อยแล้ว กำลังจะให้สามีเอาบายศรีไปถวาย ไปเดินเข้าไปทางนี้ เดินเข้าไปถวายเขาเขาไหว้เป็นชุดๆนะคะ
มีท่านใดจะเอากลับไหมครับพี่น้องมีใครกลับได้
บรรยากาศรวมๆพี่น้อง อุ้ยเย็นสบายค่ะ ต้นบักเดือบัน ต้นบักเดือยักษ์พี่น้องเลย ตอนนี้เรากำลังสิไปบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์พี่น้องเอ๋ยหลังจากที่ไปเบิ่ง ขอโชคขอลาภกับต้นเดือยใหญ่แล้วเนาะ
ศรีสุโธ วิสุทธิเทวา ปทุมมานาคี วิสุทธิเทว
ขออนุญาตถ่ายนะเจ้าค่ะพ่อปู่แม่ย่าเจ้าค่ะ
ี ปูเชมิ ในช่วงนี้ขอทุกท่านได้ตั้งจิตอธิษฐานเด้อท่านมาขอพรปู่ขอพรย่าวันนี้ท่านมีความประสงค์อยากให้ปู่ให้ย่าท่านช่วยอะไรพี่น้องคุณพ่อคุณแม่เรื่องธุรกิจค้าขายเรื่องการงานการเงิน
ตรงข้างบนศาลปู่
เรื่องชีวิตและครอบครัวเรื่องสุขภาพร่างกายอยากให้ปู่ให้ย่าช่วยอธิษฐานขอทุกท่านทุกคนเลยเด้อ
เงินเหรียญอ้วนอ้วนมาหาเงินเหรียญบ่อ้วน
นี่พี่น้อง เรามาฮอดบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์แล้ว
โอ้ เออ ตะกี้คือใส่ฮะ มึงรักที่ไต
อยากไปเบิ่งข้างหน้ากันเนาะ
บ่ลึกมันลึก
รอบๆบ่อพี่น้องเอ้ยตรงนี้บ่มีน้ำเลยน้ำแห้ง ตรงนี้บ่มีน้ำเลย บรรยากาศรอบๆบ่อน้ำ เสียงกะสิเบานี่เด้อพี่น้องเด้อขอโทษขออภัยหลายๆเพราะดังบ่ได้คนหลายพี่น้อง แล้วพี่น้องออกมาอยู่ข้างนอกแล้วตอนนี้
ถอดรองเท้ากันก่อนนะครับ ก่อนที่จะเข้าไป
ที่พากันกลับแล้ว
เตรียมเพื่อกราบไหว้ให้พร้อมนะครับ
ขอบอกขอบใจพี่น้องสุขุสุคนที่ติดตามที่รับชมเด้อพี่น้องเด้อฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามคลิปเราเด้อพี่น้องเด้อ
ชาวบ้านของเราจะเตรียมส่วนตัวเพื่อกราบไหว้สักการะบูชาปู่ย่า นะครับเตรียม
พัชชาบ้าหวยพี่น้องไปแล้วจ้าอยู่ดีมีแห้งอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนจ้าไปแล้ว
เตรียมให้ครบทุกท่านเลย นะครับเพื่อการขอพรจะได้สำเร็จ
ไปครับ เส้นขาวๆเดินตรงขึ้นไปเลย
นะครับ เชิญครับด้านหน้านะครับผ่านการคัดกรองมาแล้ว และมีบัตรคิวมาแล้วเดินตรงมาเลยครับ แต่ว่าของเราอยู่ด้านนี้ครับตรงมาเลยนะครับ เราจะจัดเตรียมเพื่อกราบไหว้และรองรับทุกท่านกันนะครับ